สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเพ็ญนภา จุลเกตุ เลขที่ ยี่สิบสาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสี่ วันนี้จะมานำเสนอองค์ประกอบโมเดลของเซลล์พืชค่ะ มีดังนี้ ดินน้ำมันสีม่วงคือนิวเคลียส ดินน้ำมันสีชมพูที่มีลักษณะกลมคือนิวคลีโอลัส ดินน้ำมันสีเหลืองที่มีลักษณะเป็นถุงแบนเชื่อมถึงกัน คือเอนโดพลาสมิกเรติคูลัมหรือร่างแหเอนโดพลาซึม ต่อมาคือไรโบโซม คือจุดเล็กๆที่อยู่ติดกับเอนโดพลาสมิกเรติคูลัม ดินน้ำมันสีฟ้าที่มีลักษณะเป็นถุงแบนซ้อนกันเป็นชั้นๆ คือกอลจิคอมเพล็กซ์หรือกอลจิบอดี้ ดินน้ำมันสีฟ้าที่มีลักษณะเป็นถุงคือแวคิวโอล ดินน้ำมันสีชมพูที่มีลักษณะซ้อนกันยาวๆ คือไมโทคอนเดรีย ดินน้ำมันสีเขียวที่มีลักษณะรูปร่างรีคือคลอโรพลาสต์ ดินน้ำมันสีม่วงที่มีลักษณะกลมๆ คือเพอรอกซิโซม ดินน้ำมันสีเขียวคือเซลล์เมมเบรนหรือว่าเยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ ไซโทพลาซึมเป็นส่วนที่ล้อมรอบนิวเคลียสอยู่ถัดจากเยื่อหุ้มเซลล์ และสุดท้ายคือผนังเซลล์ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ